Been in love before, and I found that love was more than just holding hands. If I gave my heart.
สวยอ่ะ นี่ก็สวยชาลีเบบี้อ่ะ มีคาเฟ่ด้วยจ้า สวยมาก อย่าง บ้านตัวอย่างค่ะบ้านตัวอย่าง สวย สวย
Been in love before, and I found that love was more than just holding hands. If I gave my heart to you, you must be sure from the very start that you would love me more than her. If I trusted you, oh please don't run and hide. If I love.
คือฝั่งนี้ริมจะเป็นคาเฟ่ทั้งหมดเลยค่ะ ถ้วยสวยอ่ะชอบ ถ้วยชา ไอติมก็ น่ากินอ่ะ กาแฟเงี้ยด้วยอ่ะ มาแล้วมาแล้วโซนต้นไม้ อ้ายน่ารักอ่ะ เยอะเยอะ สีแดงสวย สวยมาก โอ้ยนี่ก็น่ารัก ชิล ปีร็อกคาร่า เหมือนกล้วยไม้เลย สวยอ่ะ
มันมีอายุถึงเป็นร้อยปีนะ ตอนนี้เก่งๆตกทอดลูกหลานเลย
นี่ก็สวยชาลีเบบี้อ่ะ น่ารัก สวย ใบน่ารัก อันนี้โพจิ๋ว กุหลาบ คนกุหลาบพวง ง่ายน่ารัก
แต่มันจะมีบางวันจะมีหมอนมา
อันนี้ชบาเหรอ
หมอนมันจะง่าย ใบออนกุหลาบจะออน กุหลาบที่หายาก
คนดูเยอะมาก เออ ปีนี้ก็ฟูดีนะร้าน มะนาวคาเวียร์ดูกล้วยดี ส้มซ่าด้วย กุหลาบเลยกุหลาบ โอ้ นี่ เยอะ เขาลิสิ เยอะมาก หนอนน่ารักดี สวยอ่ะ นี่คริสต์มาสมาแล้ว เอาคริสต์มาส Forget me not Daisy คริสต์มาสมาแล้วนะคะ พริกเจ็ดสีอ่ะ โอ้โหสุดยอด โอ้ หนอนน้องหนอนเต็มเลย เก่งนะเขาเลี้ยงแล้วสวยอ่ะ เป็นกุหลาบเลยอ่ะ
เอาใส่เลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ดาว เราคือยังไงเราจะเอาแบบเขาโตเลย
น้องโคเวอร์ โอ้ยน้องกรูด สวยดีอ่ะ เป็นขวด โอ้ วางเป็นขวดเลย
น่ารัก
น่ารัก
เราแค่
โอ้ย
แต่ว่า ของมันในกระถาง จริงๆมันเป็นกระถางสอง ก็วางในกระถาง
อุ้ย สุดยอด แบบด่างก็มีเนี่ยทุกคน เออ สวัสดีค่ะ ฟ็อกญี่ปุ่นค่ะฟ็อกญี่ปุ่นน่ารัก โรสแมรี่ ชาเมเปิล นี่ไงราชาวดีเราเจอราชาวดี ชาวดี ลำสำค่ะลำสำ คือทุกต้นเขามีชื่อหมดเลยอะ จำไม่ได้แน่เลย ใบเหมือนกันนะแต่แบบชื่อสวยมากเลยดิ <laughs> น่ารักอะ สวยสวย ไข่มุกเอเชียทุกคน สวยจังเลย ดูดิ ดอกเขาสวยอ่ะ โอ้ใบมะละกอ วิสวยนี่ อันนี้ไม้ใบแล้วเนี่ย ไม้ใบแบบ เยอะมากโอ้ใบมันสวยเลย เคยเจอเลยอ่ะ สวย ดูดิ มีแบบเห็นใบด้วยอ่ะ โอ้ เห็นใบเป็นใบ ของร้านนี้ของร้าน ไก่ไก่ เหมือนลูกไก่จริงๆเลยอ่ะ สวยดูใบ น่ารักมาก อุ้ยช้อนเงินช้อนทอง นีออนญี่ปุ่น เลมอน แก้วพวงมณี มาการเร็ต จันฉายนี่อึดดีเหมือนกัน เฮ้ยดอกคาเมเลียสวยมากอะ มองไม่เห็น สวย เยอบิล่าแคะ น้องหนอนเยอะนะ <laughs> รอบนี้ สน มีเทียนหยดญี่ปุ่นก็มี นีออน แก้วมงคลนี่ โอ้โห <laughs> พวง สุดยอด เยอะอะ ดอกน้ำวัวแคะ อ้าวนั่นอะไรอ่ะ หางกระรอกก็น่ารักนะเออ คนนี้จำปาอินโดนี่ เจอมาก <laughs> กุหลาบ กุหลาบ เยอะแยะเลย กระบองเพชร ใหญ่มากอ่ะ ดู โอ้โห อยากเอาบัวอีกจัง บัวจ้าบัว บัวสี ส้มตาอย่างนี้เลย ดูดิ อันนี้ใหญ่อ่ะ โคนโฟร ร้านเยอะมาก โห สวย เซรามิกก็มีนะเนี่ย ที่ประดับสวนตกแต่งสวน มันก็สวย กาวตึก เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ สวย นี่เรามาดู garden showcase
ไม่ได้จะเจอกันมานานแล้วเมื่อก่อน
ดูสิเราเข้าไปเลย
รู้ ว่าเธอ ใจ รอคอย
เข้าไปมีอะไรเข้าไปเขาก็จะมีดอกไม้
ทำไมดูเหมือนกับเขาคนนั้นทุกอย่าง
ให้ดู นี่
คนที่เคยจะรั
อะไรอ่ะมีอันนี้ด้วย
ก
แห้งๆ
เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน
โอ้โห
ไม่อยากจะย้อนเวลาเหล่านั้นนี่หวนกลับมา
แวววิเชียรค่ะ
เกือบลืมไปแล้วจริงๆอยากรักเธอมันเข้ามา
อ๋อ ให้เอาต้นไม้มาทุบได้ใช่ไหมอะ
ดีกว่า ปล่อยให้น้ำตา
มาพิมพ์อะไรเงี้ย
มันไหล
อ๋อ อ๋อเขาให้มาทำอย่างนี้เหรอนี่ ดอกไม้หงดอกไม้แห้ง
เธอมีวัน นั้นหรือเปล่า
ชุ
ฉันบอกให้ฉันเท่าไหร่
ขำไหมขำเออ
เมื่อเธอที่เห็น
ทุบไม่ลงเลย <chuckles> น่ารักดอกไม้ทำดอกไม้
ปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันยังไหล
โอ้ เขาแต่งสวนในนี้เหรอใช่ปะ อ๋อในนี้มีสวนนี่ สวนแห่งสมาธิดูดิ อ๋อ ควันเต็มที่เลย
อยู่ที่ข้างใจเธออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งกลับมาเป็นที่
อ๋อ ไปแล้วกันสติ <chuckles>
อยู่ที่วิ่งขึ้นกับเพื่อนเก่ามันเพียงแค่ที่ยังไม่ได้เจอกัน
โอ้โห
เธอไม่เคยเลยคิดถึงที่แกไว้ สบายดีไหมมันก็ที่ไหนก็เดินมายังไงมากับใครหรือเปล่า
ไปแล
อยาก้จะพูดคุยมันเป็นไม่นานที่สุด
ว
แต่ก็ไม่มีเลยจะไปคุยได้ยาวพยายามคิดก็คิดสักเท่าไร
ไปแล้ว
ก็วันก็ไปได้
น่ารักอ่ะ
เสมอ ก็ สักวันหนึ่งถ้าเธอ รู้ว่าฉัน ปิดบังความจริงอะไรเอาไว้
สวยดีอ่ะ เตียงนอนมีนี่ มีน้องนี่อยู่ข้างบนด้วย น้องหลาม นาฬิกาตั้งโต๊ะ แบบนี้กับแบบกลม ที่ใส่กระดาษทิชชู่เจ๋งๆทั้งนั้นเลยอะ ดูว่าเอาเมื่อไหร่ สวย มีกระเป๋าเยอะแยะเลย สวยๆ ลายแบบเนี้ย บ้านคุณยาย ดีน่ารักอ่ะ
ได้ไหม
<laughs> สวย มีกระเป๋าน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วก็ไล่ดึงขึ้นมาแล้วใส่เหมือนแบบเวลาเราสวมรองเท้าอะค่ะ
นี่ น่ารักอ่ะ ดมแคมป์อ่ะ โห <laughs> จักรยาน มีน้อย โหรูปปั้นอย่างเท่อะ ร้านยาดมนะคะ ร้านยาดม หอมมาก มีหลายกลิ่นเลย น่ารักอ่ะ โอ้ มัลเบอรี่ น่ารักอ่ะ มีแบบต้นใหญ่ก็มี ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ